สวัสดีครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยพวกผมเซบูเชเดิมก็ไม่ได้อัดคลิปมา นานนานมากนานโคตรๆนะครับผม วันนี้ก็มารีวิว fidget spinner นะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับ นี่ครับ นี่คือหน้าตาของมันครับ นี่ไอ้รอยนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับ รอยไม่รู้ใครมันขูดเล่นนะครับ แล้วมันไม่สวยก็เลยกอเทปมาติดนะครับ ไม่ต้องสนใจ นี่ มันเป็นของเล่นที่ แก้เบื่อพวกมือไม่นิ่งอย่างผมเนี่ย ผมเป็นพวก ค่อนข้างมือที่จะนิ่งไม่ค่อยได้นี่ครับ ต้องฝึกไซส์ไม่ใช่ นี่ครับผมก็เริ่มแงะเลย มันแงะด้านไหนวะเนี่ย เห็นไหมถ้าภาพกล่องนี่เป็นอย่างนี้นะครับ พวกผมเนี่ยอะไรครับผม แงะไปแงะมา ดึงออกมานี่ นี่ครับ กล่องเขา แพ็กเกจดีมาก นะครับ นี่คือตัว spinner นะครับผม นี่ ทรงมันดีมากเลย น้ำหนักมีน้ำหนักนะครับ มันไม่ได้ดูเบานะ มันไม่เบาเลยแหละ ดีดไงวะ นี่น่าจะดีดงี้แหละ นี่ครับผม นี่คือการเล่น spinner นะครับ มันเป็นของเล่นที่ดีดแล้วก็ ชูมือได้ เขาบอกว่ามันดีดได้ถึงนาทีถึง2นาทีเลยทีเดียวนะครับผม มันอาจจะเยอะโคตรๆเลยนะครับ นี่ ผมสั่งมาเป็นแบบเรืองแสงนะครับ อันนี้มันจะเรืองแสงสีฟ้านะ ผมรู้สึกว่าจะถ่ายให้ดูแล้ว spinner ที่เรืองแสงมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ไม่ใช่ข้อดีดิ มันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับ คือมันต้องเอาไปตากแดดก็ได้ เอาแสงโทรศัพท์ใส่ลงไปก็ได้นะครับ มันจะเรืองแสงให้ นะครับ มันอาจจะเรืองเยอะอยู่นะ เรืองนานพอสมควรเลยแหละ ก็ถือว่าโอเคครับ ผมชอบนะ นี่หมุนเล่นได้ ไอ้ตรงกลางเนี่ยมันแกะออกมาได้ แกะแงะแงะแป๊บ นี่นะครับ มันก็เป็นลูกปืน น่าจะลูกปืนเลยนะ เขาเรียกกันลูกปืนใช่ไหม นี่นะครับ เป็นลูกปืน ผมเห็นเขาเล่นกันมือเดียว เอ้ย นิ้วเดียว ดีด กูดีดให้ได้ก่อน เอ้ย เดี๋ยว 1 2 3 นี่ครับ อย่างเฟี้ยวนะครับผม นี่ต้องถอดออกนะครับผม มือเดียว เขาบอกว่ามีท่าด้วยนะ แบบคนที่แม่งประสาทดีๆ จุ๊บรับ <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับผม แกะได้สองฝั่งเลยนะครับ ไม่ แล้วคนชอบงัดแงะนะครับผม นี่นะครับ มันได้เหมือนกัน ความรู้สึกมันจะแปลกๆหน่อย ยังไงวะ เฮ้ย นี่นะครับ ใช้นิ้วกลางก็ได้ นี่ หมุน ติ้ว ติ้ว นะครับผม โอเคเลย เป็นของเล่น ตัวนี้ผมถอยมา เท่าไหร่วะ เขามีส่วนลดให้ 50% นะ เพราะว่าผมซื้อแพ็คคู่มากับไอ้คิ้วนี่ คิ้วก็ของเล่นเหมือนกันนะครับ น่าจะตัวนี้น่าจะราคาเต็มน่าจะ 250 นะครับ บางเพจผมเห็นขาย 600 500 นะ ก็ไม่รู้เป็นยังไงแต่เล่นได้ โอเค สนุกเหมือนกันครับ นี่ 200 ผมซื้อมา 200 มั้งนะ ลดราคาให้ 50 บาท น่าจะ 250 เดี๋ยวผมจะแปะเพจไว้ใต้ลิงก์นะครับผม ใครสนใจก็ไปซื้อหาได้นะครับผม เจ้าของร้านใจดีมากนะ มีการทอนเงินผ่าน ไปรษณีย์มาให้ด้วยนะครับผม ไหนมันหมุนได้วะ เย้ โอ้โห เฮ้ย ทำงี้ได้ด้วย ไม่ใช่แม่ง ปล่อยให้แม่งหมุนนะครับผม เห็นเด็กฝรั่งมาเล่นรู้สึกว่าจะเอาไปใส่กับ ปากกาได้นะครับ ปากกาแล้วมันก็หมุนเนี่ยแหละ เท่ดีเหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปปิดไฟดูนะครับ นี่คือสภาพของมันนะครับ กล้องรับแสงไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องดู ดีดยังไงวะ เชียเอ้ย นะครับผม เป็นอย่างนี้แหละสภาพมัน ผมยังไม่ได้ค่อยได้ชาร์จไฟ ไม่ได้เอาไปตากแดดนานนะครับ ผมยิ่งตากแดดนานแสงก็จะยิ่งเรืองนะครับ ไม่ใช่ตากแดดเอามาส่องแฟลชเงี้ยแหละ ส่องแม่งเงี้ยแหละนะครับ โอเค บ๊ายบาย